ไม่ว่าคุณจะหากางเกงขาสั้น ไม่สั้นไปไม่ยาวไป ใส่สบายเป้ายาว ไม่ว่าคุณจะก้าวขึ้นมอเตอร์ไซค์ ขับโฉบวิ่งฉิว จอดตรงนี้จ้ะ ก้าวลงบันได หรือคุณจะขึ้นนั่งไพร่ ไม่มีปัญหา กับกางเกงรุ่นอาม่า ดับเครื่องแล้วก้าวสั้นก้าวยาวได้หมด ไม่เป็นอุปสรรค ไม่ว่าคุณจะขึ้น3ขั้น ทีเดียว กางเกงเรา ยืดหยุ่น ด้วยเนื้อผ้าสโนว์ตัดเย็บแพทเทิร์น เก็บทรงสวยใส่แล้วเพรียว พร้อมสับ คุณมอเตอร์ไซค์คะขอจ้างอีกรอบนึงค่ะ ใส่กับผ้าใบ แล้วมันจะดูสปอร์ตไหมคะม้า นี่เลยจ้ะ ได้เลยนะคะผ้าใส่สบายไม่อับชื้นนะคะ มอเตอร์ไซค์รับจ้างรอ เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะคะค่ะ คุณคะ เชิญค่ะ จ้างไปร้านม๊าฟิตเปรี๊ยะหน่อยค่ะ ไปได้ไหมคะ ดีมากค่ะ นั่งหน้าก็สบายค่ะ มี3สีจ้ะ สีดำสีเทาและสีครีม มีตั้งแต่เอว25จนถึงเอว36ค่ะ ชะชะชะเออชะชะ นานๆหน่อยสิ ชะชะชะเออชะชะชะขี่มอเตอร์ไซค์เองเหรอคะเออโถสบายมากค่ะ เอาท่าไหนอะจ๊ะ
กางเกงขาสั้นรุ่นอาม่าใส่ไม่ป้าอย่างที่คิด ใส่สบายเนื้อผ้าไม่อับชื้น เก็บทรงสวยมาม่าตั้งใจทำมากเลยนะจ๊ะ ยอดขายกว่า700ตัวแล้วจ้า มีสีดำสีเทาสีครีม เอวตั้งแต่25จนถึง36นิ้วเลยนะจ๊ะ320 บาทส่งฟรีจ้า สั่งได้เลยจ้ะ